สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคอมโบในวันนี้นะโอเคเดี๋ยว วันนี้ท่านก็อยู่ในช่องของ TomahawK Channel นะครับ พอดีมีท่านผู้ชมขอผมมาเนาะวันนี้นะว่า พี่เล่นในส่วนของคอมโบ Assassin ผสม fallen แบบเพียวๆให้ดูหน่อย โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นคอมโบเซตนี้นะเพื่อนๆนะ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็ซื้อตัวไปก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นแอดหกเพียวๆนะเพื่อนๆนะ ปกติจะเล่นเป็นคาเฟนี่ไง แต่ว่าเราใช้เปต้าแทนนะครับ เดี๋ยวผมขอซื้อตัวก่อนนะ มีคิวเลนมาครับ เราหยิบคิวเลนมาก่อนนะครับ อ่า เราได้ตัวมาแบกช่วงต้นเกมแล้วเพื่อนๆ ซื้อมาก่อนเลยนะครับ ตัวแบกช่วงต้นเกมครับจำเป็นมากๆนะ ก็ตามที่เขียนนะเพื่อนๆนะ ก็จะมีมีอ่าบัตเตอร์ไฟมีซิล มีไอรีมีคิวเลน แล้วก็มีนาคอสนะครับ แล้วก็เอนโซนะที่เป็น ส่วนของ assassin นะครับ ทีนี้ในส่วนของอ่า fallen ที่จะมีเสริมเข้ามาก็มีสามตัวนะที่ผมเล็งไว้จะเป็นเปต้าโอเมนแล้วก็แกล็กนะเพื่อนๆ เปต้านี้ก็ใช้แทนในส่วนของคาเฟนี่ที่เราเล่นปกตินะครับ เซตนี้ถามว่าความโหดมันอยู่ตรงไหนล่ะ ก็อยู่ตรง assassin ที่มันจะเป็นคีหกนั่นแหละ แต่ว่าทีนี้มันจะเล่นยากกว่าตรงที่เราไม่มีโวขาดไง ก็ต้องลองดูนะครับว่าจะได้แค่ไหนนะ เราต้องพยายามชิงความได้เปรียบช่วงต้นเกมนะ เอนโซมาต้นเกมนะเพื่อนๆนะ เอาดีปะ ลังเลนะครับ เพราะว่าเอนโซเป็นฮีโร่แพงไง ผมยังไม่ซื้อแล้วกัน เนี่ยผมขอข้ามไปก่อนนะเพื่อนๆ มีเหตุ มีเหตุผลเหตุผลเดียวเลยคือผมต้องพยายามเก็บชัยชนะก่อน เพราะว่าพวกฮีโร่หนึ่งดาว หนึ่งเหรียญสองดาวนี้มันจะถูกกว่าแล้วมันก็มีความโหดมากกว่านะครับนี่ผมได้เงินยี่สิบเหรียญด้วยนะ ต้นเกมทำยังไงก็ได้นะเพื่อนๆให้ชนะต่อเนื่องให้เยอะที่สุดนะแล้วก็ save พลังงานฝั่งซ้ายไปเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะแพ้ตอนไหนไงเราต้องพยายาม save ไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือหลักการเล่นที่ถูกต้องนะเพราะว่าระดับสูงทำแบบนี้หมดช่วงแรกๆนะคือผมเล่นสูตรแพ้ไงแพ้รัวๆพอเสร็จปั๊บพอเก็บฮีโร่ไม่ได้เราก็กลายเป็นแพ้ยาวเลย อะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะ อ่ารอบนี้มีซิลมาแล้วเราค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับทีนี้อาดูอินมาเราเราก็เก็บไปก่อน อ่ารอบนี้ไม่ไม่มีตัวไม่เป็นไรเราก็ขึ้นฮีโร่นะทีนี้เราก็เอาตัวอีกตัวหนึ่งลง อ่ะประมาณนี้แหละเราก็ดูซิว่าตัวไหน damage เยอะกว่า คิวเลนเลือดเยอะกว่านะเนี่ยเห็นไหม damage เท่ากันแต่ว่าเลือดเยอะกว่าเราคิวเลนลงนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เนี่ยตัวตัวนี้แบกนะเพื่อนๆนะเนี่ย เอมิลี่แบกมีเอมิลี่มีอ่านี่แหละพวกนี้แบกไปก่อน ก็คือตอนนี้นี่ไม่มั่นใจหรอกว่าเราจะชนะได้นะครับ แต่ว่าเราต้องหาตัวแบกก่อนนะเพื่อนๆเห็นปะแพ้ขนาดว่าเรามีสองดาวเรายังแพ้เลยครับ อ่านาคอสมาโอเคหยิบนาคอสมาได้เลย เออรอบไม่ได้อยู่ในแผนเราไม่หยิบนะข้ามไปก่อน อ่าหน้านี้ไม่มีครับนาคอสเห็นปะนาคอส damage น้อยกว่านิดนึงแต่ว่าเลือดเยอะกว่าเราเราเราหยิบนาคอสลงนะ หรือว่าจะเอาเป็น ไม่ได้อยู่ดี อ่ะโอเคเอาเท่านี้ก่อน หรือว่าเอาเป็น fallen ลงดีเพื่อนๆเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ลงแทนเอาอาดูอินลงนะเพื่อนๆนะ ทีนี้กรณีของถ้าเราเล่นเผ่านอก meta เราต้องจัดวางตัวดีๆนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สำคัญเลยแหละ วางตัวผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ บางทีอะ เนี่ยผมพยายามให้ฮายาเตะแบกช่วงต้นเกมนะเพื่อนๆนะ อ่ะมาละหนึ่งตัวเก็บไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆเก็บฮีโร่นะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเค ปกตินี่ไงแกล็กก็มาหยิบแกล็กมาเลย ผมว่าน่าจะขายทิ้งไปก่อน ตัวนี้มีแล้ว เอาคิวเลนลงเพื่อนๆนะ เพราะว่าคิวเลนเนี่ยนะคิวเลน damage เยอะกว่านะครับ มี คิวเลนเป็นสองดาวแล้ว แล้วก็ลงไปก่อน ถ้าเอาคิวเลนลง buff หาย buff หาย buff จำเป็นนะครับ ต้องใช้ buff นะ ขายทิ้งเลยทั้งนั้น โอเคเพื่อนๆบางทีมันต้องเราเราต้องอ่าชั่งน้ำหนักเลยว่าเราจะเอาตัวไหนดี ผมยอมผมยอมน้อยลงแต่ว่าผมได้ buff fallen ไง buff buff ตัดเลือดนะครับ buff ตัดเลือดจำเป็นนะเพื่อนๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ป้องกันเข้าฟื้นฟูแล้วไอ้ที่มากของการตัดเลือดก็คือการโจมตีเป็น true damage นะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะต้องรีบขึ้นสี่นะเพื่อนๆนะรีบขึ้นสี่ ผมอาจจำเป็นจะต้องมีอ่ามีคาเฟนี่หรืออะไรมาแบกต้นเกมนะแล้วผมค่อยเปลี่ยนเป็นแอดหกนะครับ ค่อยๆสะสมฮีโร่ไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอ่าไอเทมมาแบบนี้เอาตัวไหนดีล่ะเอาพลังงานก็ได้ คอมโบแต่ละคอมโบที่ผมนำมาเสนอเล่นเล่นเล่นได้นะครับ เล่นได้ทุกคอมโบนะแต่ว่าเราต้อง ใช้เวลากับมันหน่อยนะครับ ฮายาเตะอ่าวันนี้วันนี้มา ตัวนี้ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ เอาตัวนี้ลง เอาเป็นแอดสามดีป่ะ แอด assassin สามแล้วกันนะฟอร์เรนฟอร์เรนยังอยู่นะครับฟอร์เรนยังอยู่ ก็ประมาณนี้แหละครับ เราต้องพยายามแบบโอ้เราเราเจอแอดเราเจอแอดเพียวนะตอนนี้นะ เจอแอดเพียวแต่ว่าผมมีไฮยาเตะแบกไงเห็นปะ แอดสามยังมันยังไม่ได้โหด มากมายนะครับ เราต้องพยายามชิงความได้เปรียบนี่แหละ อาจจะขึ้นเว็บช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆนะเราเราค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ผมอาจจะขึ้นเป็นฟอร์เรนสี่ก่อนนะ หรือไม่ก็ เพราะว่าแอดหกทำยากครับ เราต้องขึ้นเป็นฟอร์เรนสี่ก่อน ฟอร์เรนสี่ทำง่ายกว่านะครับเพื่อนๆ อ่ารอบนี้ตัวไม่มาครับ ตัวไม่มาแต่ว่าเอาขึ้นเป็น อ่ะโอเค ตอนนี้ได้ฟอร์เรนแล้วก็ assassin นะครับเพื่อนๆมาช่วยกัน ผมให้ฮายาเตะเป็นตัวแบก damage นะครับฮายาเตะเป็นตัวแบก damage คิวเลนก็สองดาวแล้วคิวเลนทำง่ายนะครับ ตัวไหนที่ทำดาวง่ายๆให้เราเน้นตัวนั้นก่อนนะ ข้อดีของ buff นี้นะ อ่า มันตัดเลือดช่วยไง แล้วก็แต่ว่ามันไม่จะไม่มีตัวตีกระจายต้นเกมอย่างคาเฟนี่ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาตัวมาทดแทนนะ น่าจะไหวไหมรอบนี้ โอเคเพื่อนๆไหวครับไหว ซิลมาเก็บมาก่อนครับฮายาเตะอ่ะ ฮายาเตะเราหยิบมาก่อนแล้วกัน ถ้ามีเราก็ค่อยทำ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ลูกเหรอ ลูกได้บัฟเฟเดอรัลนะ ลูกได้บัฟเฟเดอรัลเอาแทนตัวนี้ก่อน อ่า เห็นปะทีเดียวขึ้นเยอะเลยครับ ขึ้นเยอะเลย fighter อะไรเฟเดอรัลด้วย เพราะว่า มันต้องตีเร็วนะครับ assassin ต้องตีเร็วๆ จะได้คีย์นะครับ คีย์รัวๆ นี่แหละ ผมพยายามหยิบหาตัวแบบทดแทน damage ไปก่อนนะเพื่อนๆนะ ช่วงต้นเกมนะครับ มีอย่างน้อยเห็นปะคิวเลนเราฟันรัวๆเลย assassin อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าไม่น่าจะต้านทานได้นะ โอ้โห สองที่สามดาว สู้ไม่ไหวนะครับ ก็ต้องยอม อ้าว ชนะเฉยเลย โอเคเพื่อนๆ โอเคครับ มาได้สวยละ อ่า ไอรี่มาครับ เราหยิบไอรี่มาก่อน มีโอกาสทำอาดูอินสามดาวนะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่ได้สามดาวแล้วก็เอาเป็นแกร็กสองแล้วก็โอเมนแทนนะ เราต้องดูก่อนนะครับว่าตัวไหนได้แล้วก็ตัวนั้นครับ อืม เปต้ามา เปต้า เปต้า มันยังไม่มีไอเทมมานากับกับเวทมนต์ให้อาจจะยังไม่เอาลงนะเพื่อนๆนะ เล่นยากแต่เล่นได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพยายามทำเต็มที่แหละคอมโบนี้ เราอาจจะต้องส่องดูตำแหน่งการยืนของเขานะว่าเขายืนแบบไหน อ๋อ ไอเทมมาแบบนี้ สมุดเขียวไม่มา แต่ว่าอย่างน้อยได้ไอเทมพลังงานนะ แต่ตอนนี้ขาดไอเทมเวทมนต์นะครับเพื่อนๆ ขาดไอเทมเวทมนต์ อ่า บัตเตอร์ไฟมาครับ หยิบมาก่อนเลย บัตเตอร์ไฟมา ตอนนี้ขาดเอนโซตัวเดียวครับ งั้นเอาตัวนี้ลง ไอเทม ไอเทมมานามาให้มัน เดี๋ยวนะ ผมต้องจัดตำแหน่งดีๆก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวหลงครับ ต้องเอาตัวนี้ลง ขาสอง สองตัวนี้ที่ยังไม่เอาลงครับนี่ อ่า เราต้องจัดตำแหน่งดีๆ บาง บางทีผมก็ชอบหลงไงแบบ ไม่จัดตำแหน่งดีๆปั๊บ ลืมเลยว่าตัวเองต้องเอาตัวไหนลงอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะ damage เวทมนต์ยังไม่ค่อยมีนะ มันไม่ค่อยแรงนะ อ่า น่าจะไหวนะเพื่อนๆนะ สองหนึ่ง เห็นไหม เรามีตัวที่เป็นตัวนี้ตีเป็น true damage ด้วยนะครับ แก๊กสองดาวแล้ว เดี๋ยวผมเอาแก๊กแทนอาดูอินก่อนแล้วกัน เพราะว่าแก๊กทำไมต้องเอาแทนล่ะ แก๊กเลือดเยอะกว่านะ หกพันสามร้อย กับ ห้าพันหกร้อย หรือเปล่า แต่เราได้ buff ตัวนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆ อ่ะ เน้นสมุดเขียวก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเค เพื่อนๆได้ buff แบบนี้ เราได้บัฟฟอเรนสี่แล้วตอนนี้ ฟอเรนสี่แอสสาม ตัวนี้ขายทิ้งไปเลยจะได้ไม่หลงนะครับ ไอรีมา เอาซูมอีกสักรอบแล้วกัน อ่ะ เอนโซมาพอดีครบหกแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะ ข้ามไปก่อน เดี๋ยวผมจัดตำแหน่งดีๆก่อน นี่เรา เรา เราประมาณวางประมาณแบบนี้แหละเพื่อนๆ เราจะได้ไม่หลงตัวกันครับ เหลือสามตัวนี้ที่ยังไม่ได้ลงนะครับ สามตัวนี้ที่ยังไม่ได้ลง อาจจะ เว็บหน้าเอาเป็นแอดหกเลยแล้วกันเพื่อนๆ ตอนนี้ตอนนี้เราได้แอดหกกันนะ นี่ครับ ตอนนี้เราได้แอดหกละ ขายไฮยาเตะทิ้ง อ๋อ ต้องเอาตัวนี้ออก อ่ะ โอเค เดี๋ยวสลับไอเทมก่อน บัตเตอร์ไฟอ่ะไม่เป็นไรแล้วกัน ไม่เอาแล้วกัน สลับไอเทมไม่ทันครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร แอดหก แอดหกน่าจะโหดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขาด damage นะครับ อ่า แพ้ครับแพ้ เดี๋ยวเราสลับไอเทมใหม่แป๊บหนึ่ง
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds. They are free to roam above the sea, and this story stays with me like a
ตอนนี้ยังดาวน้อยนั่นเองนะครับ ยังดาวน้อยนั่นเอง
What do spirits
อ่ะโอเค เปต้าช่วยเสริม damage ข้อข้อดีของแอดหกนะเพื่อนๆนะ มันมันจะตีแรงกว่าแอดสามขึ้นถึงสี่เท่านะครับ สี่เท่าคือเยอะมากๆเลยนะ
What do spirits say?
ตอนนี้เราต้องรีบทำให้มันได้สองดาวสามดาวทุกตัวนะครับ อืม ตัวไม่มาเลยครับ อ่า ซื้อดีไหมแก๊กแก๊กสองดาวแล้วนะ ขาดอีกสล็อตหนึ่งครับ เอาทำเป็นฟอร์เรนสี่นะ จริงๆเราต้องเน้นแอด assassin นะเพื่อนๆ เน้นตัวแอดนะ ฟอร์เรนเป็นตัวเสริมนะครับ ตัดเลือด ตัดเลือดไม่เอาก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนมากตัวมันตัดเลือดอยู่แล้วไง ตัวส่วนส่วนมากตัวมันพุ่งไปแล้วนะ เราก็จะมีอ่า อะไรนะ มีตัวนี้ที่ยิงทำให้ แล้วก็
There's something inside
มีนาคอสที่โดดไปล้วงนะครับ ช่วยกันล้วงนะ
they're coming from. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody. What do spirits say?
What do spirits say?
เอาอ้วนยืนกลาง <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะทน damage ได้แค่ไหน แต่ว่าต้องลองนะครับ ต้องลอง โอ้เราเจอ assassin เหมือนกันนะครับ รอบนี้ มาชาร์จก่อนได้เปรียบ โอ้โห โดนก่อนเลย แม่ครับ เราโดน assassin เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาเป็นแอดอีกแบบหนึ่ง เราเป็นแอด fallen ไง แอดพวกตัดเลือดนะครับ ต้องรอดูนะว่าจะได้ยังไง เดี๋ยวผมพยายาม ผมพยายามวางตำแหน่งดีๆก่อน เคียวมา วางมันชิดมุมเลยแล้วกัน เบต้าเราเนี่ย นี่ไง เอาโอเค โอ้โห โดนลวงครับ ไม่เป็นไร ชาร์จโดนพอดี นั่นไงครับ เรียบร้อยหายเลยนะครับ ทีนี้เราเหลือทำดาวให้มันครบแค่นั้นแหละเพื่อนๆ ทำดาวให้มันโหดๆขึ้นหน่อย โอเมนผมยังไม่เห็นมาเลยเพื่อนๆนะ โอเมน สงสัยต้องเอาอาดูอินแล้วล่ะลง แต่ว่าอาดูอินเราก็ยังไม่สามดาวนะ แก๊กเหรอ ต้องลองเสี่ยงแก๊กด้วยนะครับ ทีนี้ช่วงที่เราเป็นผู้นำมาเพื่อนๆ ผมว่าผมแนะนำว่ารีบรีบขึ้นเป็นเลเวลเก้าดีกว่านะ รีบขึ้นเป็นเลเวลเก้าแล้วเราค่อยมาสุ่มรัวๆทีเดียวเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวพวก assassin เรามันได้แค่ดาวเดียวไง แต่ข้อดีของ assassin ก็คือเนี่ยครับ มันตีแรงนะ มันตีแรงมากๆเลยแหละ assassin เล่นได้ทุกเล่นได้ทุกแรงนะเพื่อนๆนะ เล่นง่ายด้วย assassin เพราะว่าถ้ายิ่งได้แอดหกเร็วเนี่ยยิ่งสบายเลยแหละ ตีแรงมากๆ ผมนี่ไง ผมให้ฟอร์เรนเป็นตัวตัดเลือดไง นี่ไง องศาสวยครับรอบนี้ หาย เอนโซอยู่แนวหลังนะครับ ยิ่งมันทำการคิวว่า assist ได้ก็ยิ่งตีเร็วนะ นี่นะครับเพื่อนๆสรรพคุณมันจะเพิ่มความเร็วโจมตีและความเร็วเคลื่อนที่นะครับ โอเมนมาหยิบโอเมนมาก่อน อืม เอาสักรอบแล้วกัน ปั๊บ ได้เปต้ามา อ่ะไม่เป็นไร พักไปก่อน จบ turn นี้มันจะเป็น turn ของสัตว์ เราน่าจะขึ้นเลเวลเก้าได้นะครับ turn ที่ยี่สิบเอ็ดนี้เรามาเต็มรูปแบบไปแล้ว อ่า เจอ ไหวปะ ต้องลองนะครับ น่าจะสวยครับ สวยอยู่นะ โอเค เอนโซ ขี้แรงนะ เอนโซ อันนี้ก็เป็นคอมโบที่เพื่อนๆขอมานะครับ เป็นส่วนของ fallen หก อ่า fallen สี่ assassin หก นะครับ ข้อดีของมันก็มีอย่างเดียวแหละ อย่างที่บอกคือขี้ ขี้แบบแรงมหาศาลนี่แหละ เออ ไม่น่าถึง คิวเลนเหรอ คิวเลนสองดาวแล้วนะ แต่ว่าทำยากนะ ข้ามไปก่อนเลยครับ อาดูอินต้องการอีกสามตัวเลยเพื่อนๆ แต่ว่าทีนี้เนี่ย เห็นไหม นี่นะครับ นี่ผมมา ผมมาไกลแล้วไง โอกาสที่จะเจอตัวนี้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำยากนะครับ ทำยาก มาชาร์จเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาชิ้นนี้ไปให้ตัวอื่นแล้วกัน ให้แกร็กดูดต้นเกมช่วยแล้วกัน มา โอเค ตอนนี้ครบเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะ โอเมน เอาโอเมนลงไปก่อน มันวอนมากเลยเนี่ย เปต้าเนี่ยมันมารัวๆเลย อยากให้ผมทำสามดาวมั้ง องศาสวยอยู่นะ ได้อยู่นะ โอเคเพื่อนๆครับ ได้ครับ รอบนี้ได้ได้ ตอนนี้ผมต้องการอดูอินอีกสองตัวนะครับ เพื่อทำสามดาว ตัวไหน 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 อ่า เลือดเยอะกว่าผมก็เอาตัวนั้นแหละครับ ลงเพื่อนๆ เดี๋ยวผมดูนะว่าต้องการไอเทมชิ้นไหน ไอเทมเวทมนต์มีแล้ว เอาเป็น เอาเป็นใบแล้วกัน เผื่อ เผื่อได้ใบเนาะ หาเอนโซมา เอาเป็นใบแล้วกัน เอาตัวนี้ก็ได้อะตีแรงครับ ตีแรง เราต้องบัฟ บัฟอ่าเปต้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเบต้า เปต้าเป็นตัวสำคัญนะครับ เปต้าเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำ damage วงกว้างนะ เราจะเอามาทดแทนปกติเราใช้เป็นคาเฟนี่ไง เห็นปะแรงนะ เอนโซยังเหลือบอกเลยครับว่าสบายครับ ถ้าเอนโซเหลือเนี่ย อ่าเอาดูอินอีกแค่ตัวเดียวครับเพื่อนๆ มา สวยงาม ซิลซิลสองดาวแล้ว ซิลสองดาวแล้วเหลือเอนโซข้ามไปก่อนแล้วกัน โอเมน โอเมนทำยาก นาคอส อ่าโอเค เดี๋ยว ผมขอจบรอบนี้ก่อน คงเงินไว้ เราจะได้เงินเยอะๆ เราเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นไปสิบหกเหรียญนะครับ ทีนี้เราก็ค่อยแบบ สุ่มรอบหน้าเยอะๆหน่อยแล้วกัน รอบนี้ผมขอประมาณนี้ก่อน ถ้าได้ตัวนี้นะ ผมจะเอาลงแทนแกร็กนะ เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เลือดเยอะกว่านะ โอเมนเลือดเยอะกว่านะครับ เอาอาดูอินลงแทนแกร็กนะ ถ้ามันทำได้สามดาวได้นะ เนี่ย เห็นปะมันตีไปปั๊บมันตัดเลือดด้วยนะเพื่อนๆ แล้ว assassin ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องของความแรงนะ ตีไปทีเดียวนะทะลุทะลวงนะ อ่า ประมาณนี้แหละ ตัวไหนได้เราก็ทำตัวนั้นก่อนนะเพื่อนๆนะ ก็พยายามดู ว่าเขาวางกันแบบไหน เซตนี้ถามว่าเล่นยากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ เล่นเล่นได้เล่นง่ายอยู่นะ ไต่แรงง่ายเหมือนกัน ซิลอ่ะซื้อไปก่อน เอ่อนาคอสเหรอ นาคอสมันเต็มละ ข้ามไปก่อน แกร็กมาเหรอ โอ้โห แก๊กมารัวๆแบบนี้เสียดายมากเลยเพื่อนๆ โอเคอะอย่างน้อยได้เอนโซนะ สองดาวหมดเลย เมื่อกี้ถามว่าแก๊กมาเยอะไหมมาเยอะครับ แต่ว่า ตัวนี้มันจ่อสามดาวก่อนไงเนี่ย อะโดอินมันใกล้จะสามดาวก่อน แล้วทีนี้เราต้องการอีกอีกแค่ตัวเดียว ถ้าถามว่าเอาเอาโอกาสทำแก๊กมันก็มันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าช่องเราเต็มไง โอเคมาแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้เราได้ตัวละ เราก็เอาเราก็เอาแก๊กออกขายทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ลงแทน โอเมนผมไม่ทำแล้วกัน ผมไปทำพวก assassin ดีกว่านะเพื่อนๆนะ นี่ไง เอาในเมื่อมันทะลุลงไปแล้วก็กดไปเลย มา เหลือแค่สามคนนะครับ อืม ไอเทมซ้ำเอาให้ตัวไหนดี เอนโซตีเป็นกายภาพนะ ให้ซิลแล้วกัน ซิลเป็นเวทมนต์ นี่ครับ ซิลเป็นเวทมนต์แล้วก็โดนหลายตัวอยู่นะ จริงๆตัวจริงๆหลายๆตัวก็เป็นเวทมนต์นะครับนี่ไอริไอริเป็นกายภาพ แต่มันก็บอกว่า magic damage นะ ลองหลายๆตัวนะเพื่อนๆนะ ตัวตัวไหนได้เราก็ทำตัวนั้นก่อน เออเขาวางฝั่งนี้ โอเค เราตั้งใจสาดใส่คาคาเฟนี่เลยนะ แต่ว่าเซต assassin มันจะมีข้อเสียตรงมันแพ้โบขาดไงนี่ เราเลยต้องรีบจัดการโบขาดนะครับ อ่ะโอเค องศานี่น่าจะได้นะ ผมไม่มั่นใจนะว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ถ้าผมจัดการโบขาดไม่ได้นะ เลยจะต้องรีบทำอ่าบัตเตอร์ไฟให้ให้สามดาวนะเพื่อนๆนะ เพราะเขาก็เป็น assassin เหมือนกัน แต่ว่าถ้าตัวตัวเขาตัวเขาน่ากลัวกับเรานะ เพราะว่าเขามีโบขาดไง เนี่ย โอ้โห เพื่อนๆ พูดไม่ขาดคำครับ อ้าว โอเค ขอให้จัดการโบขาดเขาได้นะเพื่อนๆ เราต้องเอาเคียวสู้เขานะ เคียวไม่มี เอาตัวนี้ให้ เอาตัวนี้ให้เอนโซแล้วกัน บัตเตอร์ไฟถ้าไหลได้ก็โอเคนะ นาคอสเหลือซื้อไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยขาย เปต้า เอ่อ น่าจะแพ้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเอานาคอสออก จะได้สุ่มได้อีกสองรอบ เปต้ามา เอนโซ อ่า มุมเดิมเลยครับ องศาเดิม โอเค สวยครับ อ่า ตัวนี้ยังเหลือนะ บัตเตอร์ไฟไหล บัตเตอร์ไฟมีเคียวครับ โอเค เพื่อนๆ รอบนี้ผมสุ่มหมดหน้าตักนะ ผมไม่เหลือตัวละ ผมไม่ต้อง ผมไม่ต้องกักเงินละ เพราะว่ามันมาละ ซิลไม่ทำแล้วกัน โอเค เพื่อนๆ สามดาวครับ สามดาว ทีนี้เราก็ไปเล่นตัวอื่นนะ
Story stays with me like a haunting melody. What do spirits say?
อ่า หมดแล้วครับเพื่อนๆ โอเค จริงๆ บัตเตอร์ไฟอีก อ่ะ สุ่มอีกสักรอบ ไม่มา มา จริงๆก็รอบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วแหละ เราได้ตัวนี้สามดาวไง บอกเลยครับว่าโคตรแรง รอบเดียวหายแน่นอนครับป๊าบนั่นไงครับ หายครับ เอนโซยังเหลือครับ ไม่ต้องกลัวครับ โอ้โห เพื่อนๆ โดนแล้วจังหวะนี้ ผมโดนแล้ว ผมโดนแล้ว อ่า โอเคครับ เพื่อนๆ จบครับ โอเคครับ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณที่มีผู้แนะนำคอมโบนี้มาเนาะ ผมก็ทำให้แล้วนะ ก็เป็นในส่วนของคอมโบ Assassin หก นะครับ Assassin หก Fallen สี่ นะ ก็จะทำ damage เวทมนต์ระยะไกลจากเปต้า ปกตินี่ก็จะเป็นในส่วนของอ่าคาเฟนี่ไง คาเฟนี่ชาร์กหน้าอะไรแบบนี้ที่ทำเข้ามาทีนี้ผมก็ สลับมาเป็นนี่แหละ เป็นเซตเซต Fallen ข้อดีก็คือผมไม่จำเป็นต้องใช้ตัดเลือดนะ เพราะว่าผมมีตัวนี้สี่ตัวไง ผมมันมันเน้นเป็นไอเทมกายภาพ ไอเทมเวทมนต์ที่แบบเล็งให้ตัวเดียวเลย มันเลยทำให้เราแบบไม่ต้องไป ปกป้องในส่วนของเจ้าคาเฟนี่ไง เราเอาตัวนี้ตัวเดียวเลย พอ Assassin มันโดดไปทำ damage อยู่แล้ว เราก็ให้เปต้ายิงทีเดียวโดนปั๊บตัดเลือดทุกตัวเลย ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผู้ทำคลิปนะครับ อยากให้ทำคอมโบไหนหรือมีอะไรก็แนะนำมาได้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆอยากให้ทำคอมโบไหนหรือมีอะไรติชมสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบอะไรวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ